สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมา แช่น้ำแร่ค่ะ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆให้มาแช่น้ำแร่กันนะคะ ธารินฮอทสปริงนะคะเพื่อนๆ ธารินฮอทสปริงที่จังหวัดระนองค่ะ ทางเข้าเลยนะคะ ไปกันเลย ตรงนี้เป็นทางที่เข้าไปแช่น้ำร้อนนะคะ มดก็จะให้เพื่อนๆเนาะท่านผู้ชมนะ พี่ๆน้องๆ ได้มาดู location หน่อยเนาะวิวหน่อยเนาะ ก็จะสวยค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ จะสวยงาม กล้องจะ สั่นลายหูลายตาหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะคะ สาธุเจ้าที่เจ้าทาง ด้านหน้านะคะ จะมี ที่นี่ใจดีมากจะมีให้ พี่น้องมาอาบน้ำฟรีได้นะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นบ่อด้านหน้า ชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะมาอาบกันนะคะ น่ารักมากๆเลยใจดีมาก สาธุเจ้าค่ะ ที่พักก็จะมีแค่3หลัง 3หลังเท่านั้นนะคะ ที่เนี่ย ค่ะ ราคาไม่แพงเดี๋ยวจะบอกราคานะคะ ค่ะ สลับถือกล้องเปลี่ยนกล้องกับผู้ใหญ่ภัยนะคะ <coughs> มี3หลัง ด้านหน้าก็จะเป็นที่แช่นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีที่ให้แช่อีก ห้องน้ำด้วยโอ้ดีมากเลยค่ะ แล้วสามารถพักได้ 3 ถึง 4 ท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอที่นอนเพิ่มอะค่ะ ขอที่นอนเพิ่มได้นะคะ เช็คราคาได้ค่ะเช็คได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าสนใจมาเที่ยวมาชม มาอาบน้ำแร่กันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ เดินขึ้นมานะคะ ก็จะมีบ้านอยู่3หลังอย่างที่มดบอกไว้นะคะ บรรยากาศก็ดีเชียว เดี๋ยวมดให้ดู อะไรนะ นี่ไงที่มดบอกค่ะ เปิดน้ำออก แล้วก็เปิดน้ำตรงนี้เข้า นะคะ เดี๋ยวไปดู ที่แร่แช่กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่นี่นะคะ มีให้แช่น้ำแร่ แล้วก็มีที่พักด้วยเนาะ
มีที่พักด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็อยากให้น้องเชิญชวนเพื่อนๆ
ก็ขอฝากไว้ที่ธารินระนองฮอตสปริงด้วยนะคะ สถานที่แช่น้ำแร่ของระนองนะคะ สถานีเติมความสุขสุขกายและสุขใจนะคะ อยากให้ทุกคนมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวนะคะ
โอเค
เป็นการรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าทางพนักงาน เรานะคะ
อาจจะดูแบบไม่ทั่วถึงนิดนึงค่ะ
ใช่ ขออภัยไว้ด้วยเนาะ
ได้ใช่ค่ะ
ค่ะ มดก็ชอบที่นี่มากค่ะเพื่อนๆ คือมดกับพ่อใหญ่ไพแล้วก็น้องพลอยเนี่ยชอบมากๆ แล้วคุณปู่ขนาดเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ท่านยังชอบมากเลยทำให้หายคิดถึงญี่ปุ่น
ใช่ โอเคแกบอกอากาศดีมากด้วยค่ะช่วงนี้
ใช่ ใช่ เพื่อนๆรู้ไหมคะ คนที่เนี่ยเขาบอกว่าอายุยืนที่สุดในประเทศไทยด้วยนะ
ใช่เพราะว่ามีน้ำแร่อาจจะเป็นจังหวะที่โชคดีที่สุดค่ะ
ใช่ พี่มดเคยดูใน YouTube ใช่ พี่มดเคย search ดูนะคะว่า คืออากาศดีเนาะ รอบล้อมไปด้วยขุนเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบ perfect มากค่ะที่นี่น้ำก็ใส
สระน้ำแร่ก็เป็นธรรมชาติค่ะ
ใช่ค่ะ นะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ระบบความปลอดภัยยอดเยี่ยมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะไว้มากันใหม่ได้ค่ะเชิญชมด้านในได้เลยค่ะมีบ่อน้ำร้อน
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูข้างใน นะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็พี่มดจะมาใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เที่ยวมานะครับ มาเที่ยวที่นี่เนี่ยนะครับ เนี่ยล่อๆเลยสบายๆแล้วครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับผม
บอกชื่อเพื่อนๆหน่อยที่นี่ชื่อ
ชื่อที่ทะเลครับทะเลฮัสแปร์ครับ
ทารินฮอตสปริงเพื่อนๆ
ที่เลนนะ ครับ ทะเลฮัสแปร์ครับ
ค่ะ พี่เขาก็ ดูแลที่นี่อยู่เนาะ
ครับ
เนี่ยค่ะ เปิดให้ใหม่ๆสะอาดด้วยเนาะ
สบายด้วยครับ
อ้าว
เชิญเลยครับผม เชิญเลยครับ มาเที่ยวได้นะครับสบายๆครับ น้ำล่อๆเลย
โอเค ไป go ไฮ
โอเคครับโอเค
ไฮ
น้ำล่อๆเลย
น้ำร้อนๆเลย อ๋อ ประคองกันประคองกัน ดูแลท่านมานานแล้วพวกเรา เอาลูกสาว โอเคโอเค อึ๊บ
ที่นู่นเย็น
<laughs> เอาลูกใส่รองเท้าลูก อ่ะใส่รองเท้า <laughs> โอ้ฉลาดด้วยโอ้น้องพลอยฉลาดวะ นึกว่าจะใส่ <laughs> โอ้เดิน <laughs> น่ารักเชียว โอ้เนี่ยค่ะ ลูกสาวมด โอ้ย ดวงใจพ่อใหญ่ไพ อันนั้นบ่อน้ำเย็นเนาะน้องพลอยพาลงบ่อน้ำเย็น
ที่ลงตัวครับ
เอาจับจับจับ ล้มไม่ได้เลยค่ะ ล้มบ่อยค่ะ ผู้สูงอายุต้องคอยดูแล ดูแลแบบไม่ให้คลาดสายตาด้วยนะ <laughs> จริงๆบางครั้ง อ้าว ลงไป จับไว้ อึ๊บ ฮึบ โอ้โห โอ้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  นะ ใส่นี่ เอาหลังใส่นี่อีก ค่ะ เพื่อนๆมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวแล้วก็ มาแช่น้ำแร่เพื่อสุขภาพ
不得，不得，
โอเค
不得，
ลงเป็นเพื่อน ลงเป็นเพื่อนท่านหน่อยลูก
加油，
เออชัยโยดีใจเนาะ
加油，
เออ <laughs> น่ารัก เอ้ยน่ารัก
加油，加油！
ไปบ่ออื่นกันค่ะ อันนี้บ่อน้ำเย็นค่ะเพื่อนๆ ปึ๊บ แต่มดก็จะไปแช่บ้าง เป็นตากล้องค่ะ เป็นตากล้อง แนะนำเพื่อนๆเนาะให้มาเที่ยวเนาะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาก็แวะนะ ที่นี่ดีสุดยอดเลยค่ะ เพราะว่าสะอาด สะอาดทุกที่ แต่ว่าที่นี่สะอาดสุดยอด
ความร้อนเท่ากันไหม
ไม่
อันเนี้ยไม่อันเนี้ย อันนี้เท่ากันไหม
อันนี้ร้อนที่สุดค่ะ บ่อนี้ร้อนที่สุดเนี่ยค่ะ
อันเนี้ยเท่ากันไหม
จำไว้นะคะเพื่อนๆ
กันนู้น
บ่อนี้ร้อนที่สุด ปึ๊บดู location นิดนึง
ที่ออกมาจากก๊อกเนี่ย
location สวย ทางนู้นเป็นสระน้ำ
นิดหน่อยร้อนนะ
อันนี้ร้อนกว่า นะ
คนนี้สวยเหมือนกันนะ
ร้อนไหม ร้อนเบอร์ไหน
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหรอ ร้อนไหมอ่ะ
ร้อนที่สองบ่อที่คุณปู่แช่อยู่ร้อนที่หนึ่ง
เหรอ
น้องพลอย
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ มาได้นะครับเพื่อนๆอยู่ใกล้ธรรมชาติมากเลย อยู่บนเขาเลยนะครับดู เขา อยู่บนเขาเลย นี่นะครับ ปริมาณแร่ธาตุ ธารินฮอตสปริงนะครับ มีความเป็นกรด เบสที่25แล้วก็8นะครับดูครับ อ่านเอานะครับ ซิลิก้า81ไบคาร์บอเนต101ซัลเฟต41แคลเซียม19คลอไรด์3.9ฟลูออไรด์5.5โพแทสเซียม4.1โซเดียม51.9นะครับ มาได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าท่านใดสนใจนะครับธารินฮอตสปริงนะครับ มีหลายบ่อให้เลือกนะครับตามความ ชอบใจเลยครับว่าจะชอบร้อนชอบ เย็นแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็บ่อน้ำเย็นนะครับ ท้ายนี่เป็นบ่อน้ำเย็นนะครับ มากันได้เลยครับที่ธารินฮอตสปริง
คุณปู่ดีไหมคะ
อ๋อดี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 
โอเค
สบายดี
สบายดีเนาะ
อืม
น้องพลอยได้ก็
はい
ชอบมากๆแช่น้ำร้อนเนี่ย
はい
พ่อใหญ่ไพเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
はい
ร้อนนิดหน่อย
เหรอ
はい。
<laughs>
มาถือกล้องให้หน่อยดีลงบ้าง
ร้อนนิดหน่อย
暑いのは短い間しか入れません。ぬるいのは長い間入れます。だからสบายสบาย
แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่าแช่นานนะครับ ประมาณสัก10 นาทีก็ให้ขึ้นมาแช่น้ำเย็น สักรอบนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามืดนะครับหน้ามืดจะเป็นลมนะครับ จะช็อกนะครับ ช็อกน้ำอุ่น อันนี้น้ำอุ่นครับต้องแช่นานไม่ได้ต้องขึ้นนะครับ ลงมาแช่บ่อน้ำเย็นนี่นะครับ
ああ、
ที่นี่เป็นที่ของเอกชนนะคะ แล้วก็ราคาที่พัก ก็ มีหลายราคาค่ะ แต่ที่มาพักเนี่ยราคา 2,000 บาทนะคะ ถ้า2คน 1,500 ได้มา4คนก็ 2,000 นั่นเป็นบ่อน้ำเย็นเนาะ
น้ำเย็น
แนะนำแหล่งท่องเที่ยวดีๆให้เพื่อนๆค่ะ คุณปู่เจ็บหัวเข่า ก็มาแช่น้ำออนเซ็น ให้หาพอให้หายคิดถึงญี่ปุ่นค่ะ แนะนำเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ไปสบายสบายสบายช่วยแนะนำวันนะครับ กระปากแข็งแรงนะครับ
<laughs> โอเค
ช่วยมาที่นี่หน่อยนะครับ
ช่วยมาที่นี่หน่อยเนาะ ธารินฮอทสปริง ธารินฮอทสปริง จังหวัดระนองนะ คุณปู่ชอบมาก เนี่ยค่ะ เอาน้ำตรงนี้จะร้อนแล้วก็ใส่หลังเนาะ ใส่หลัง หายคิดถึงญี่ปุ่นไหมคะ <laughs> เป็นพระญี่ปุ่นแล้ว เนาะ เจ้านายเรา คุณปู่ก็ได้มีความสุข
สบายเร็ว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 ว้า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 ว
สบายแล้วเนาะที่เจ็บแขน ค่ะท่านหกล้มค่ะเพื่อนๆหกล้มตอนที่จะมาเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ ก็เจ็บต
อืม
รงแขน ด้านขวาแล้วก็หัวเข่า ตามประสาคนสูงอายุ ค่ะ พวกเราก็ดูแลท่าน มานานแล้ว เห็นท่านมีความสุขพวกเราก็ดีใจ นะ
อืม
โอเค ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวแช่น้ำออนเซ็นแล้วนะคะ ก็เลยมาเที่ยวภูเขาหญ้าได้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูความงามของ ที่นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ผู้คนมากมายค่ะ มาเที่ยว
เนี่ยนะครับ เพื่อนๆครับ บรรยากาศ ทุ่งหญ้าครับของภูเขาหญ้านะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะฮะ ใครๆที่ท่านใดที่มาแช่น้ำพุร้อนนะครับ ระนองนะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยว แวะมาเที่ยว ภูเขาหญ้าด้วยนะครับ มีเล่นว่าวกันลมดีด้วย มีลมดีเล่นว่าวกัน ตรงนั้นก็เป็นน้ำตก ง้าวนะครับ นู่นครับน้ำตกง้าว นี่ด้วยครับมีสองน้ำตกครับ นี่หน้าฝนจะมีน้ำตกนะครับ ถ้าหน้าแล้งก็จะไม่มีเห็นเขาว่านะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะบรรยากาศดีครับลมเย็นครับ คนมาเที่ยวกันเยอะครับช่วงเย็นๆนะครับ ภูเขาหญ้าครับ
เพื่อนๆค่ะ บางคนก็พาลูกๆเด็กๆมาเล่นว่าวนะคะ ซื้อว่าวแล้วก็เล่นได้ค่ะ สังเกตข้างบนนะคะ มีน้ำตกสองที่เลยเนาะ โอ้ลมดีมาก ตอนนี้เป็นยามเย็นค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะแบบลับฟ้าแต่ว่ายังคงสวยงามให้เราได้ชมค่ะ ท้องทุ่งนะคะ เอานายขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเลยค่ะ มาเที่ยวนะคะเพื่อนๆ ไม่ผิดหวังค่ะระนอง
No,
หญ้าสวยนะ
no, いや、そうだな。
หญ้าสวยมากคุสะนะคุสะคิเรวะ
うん。
เนี่ยเวลาลมมันจะเป็นคลื่นเห็นไหม
ฮอนโต
ถ้าลมพัดแล้วมันจะเป็นคลื่นหญ้าจะเป็นคลื่น
อ๋อใช่ใช่
ดอกหญ้ามันจะเป็นคลื่น
ลมพัดโบกผิวสบิวสวัย สวยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มาก็ชมคลิปของพวกเรานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า กินไปเที่ยวไปกับมะแดงค่ะ
ไปถ่ายวิดีโอตรงนู้นหน่อยสิ
โอเค
ตรงถ่ายวิดีโอตรงภูเขานะ ที่ลมพัดนะตรงถ่ายหน่อย
ในระหว่างทางที่เรามาจังหวัดระนองนะคะ ก็จะเห็นมีน้ำตกอยู่ข้างทางค่ะ เป็นน้ำตกอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สวยงามมาก เพื่อนๆสามารถแวะเซลฟี่ถ่ายรูปได้เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้มาแช่น้ำแร่ที่ระนองค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ พาคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆคุณป้าคุณน้ามาเที่ยวเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ รักเลยนะ เมืองระนอง